ไปนะครับ เคอรี่จะไปเสิร์ฟแล้วนะครับ ไปเสิร์ฟพี่เดือน จับแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปเสิร์ฟนะครับ ให้พี่เดือนนะครับสามหวีไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อชายเลิฟรอกันเด้อลูก เด็กเสิร์ฟครับ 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 ไปไหนครับ เด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟเสิร์ฟถึงที่ ถึงจนเกินถึงจนเลย เด็กเสิร์ฟไปแต่กินเจ้าของ <laughs> เออญาติเอาเลย เก็บมาเก็บมาลูก เก็บตะกร้ามา แม่พายสามหวีมาใส่ตะกร้าให้ดาว
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ